สวัสดีครับท่านผู้บริหาร คณาจารย์ และ เจ้าหน้าที่ของ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อมตลอดจนศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันทุกท่านนะครับผม อาจารย์โสพลมงคลวัฒน์ อดีตเป็น คณาจารย์ประจำ สาขา เทคโนโลยีภูมิทัศน์ และก็ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อม ในฐานะที่เป็น ครูอาจารย์และก็เป็นผู้บริหารในระดับต่างๆนะครับ ผม เป็นศิษย์เก่าแม่โจ้รุ่น สามสิบห้า และก็เป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน รุ่น สามสิบเก้า ได้มีโอกาสมาเป็นอาจารย์ ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นอาจารย์ประจำสาขาเทคโนโลยีภูมิทัศน์ จนเกษียณอายุราชการ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่สำคัญของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อม ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ซึ่งจะครบวาระ สิบห้า ปีนะครับ การเจริญก้าวหน้าของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ก็ได้เจริญก้าวหน้ามาโดยตลอด ผมในฐานะที่เป็นครูเป็นอาจารย์ก็รู้สึกปลื้มปิติยินดีที่เห็นความเจริญก้าวหน้า ของ มหาวิทยาลัยของคณะสถาปัตย์นะครับ งานครูอาจารย์ก็ถือว่าเป็นงานที่สำคัญของประเทศชาติที่จะช่วยกันหล่อหลอม ความเป็น บัณฑิตที่สมบูรณ์ให้กับเยาวชน งานของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ถึงแม้จะเป็นงานก่อสร้าง เป็นงานพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้เจริญก้าวหน้า ก็ต้องใช้องค์ความรู้ในลักษณะต่างๆกันมากมายนะฮะโดยเฉพาะยิ่ง ต้องการ ครูอาจารย์ที่ มี ใจเป็นนักบุญนะฮะที่จะช่วยกันสร้างสรรค์ ศิษย์ปัจจุบันให้มีความแข็งแกร่งในด้านวิชาการและด้านวิชาชีพตลอดจน ด้าน อองค์ความรู้ทางด้าน ศิลปะวัฒนธรรม และประเพณีอันดีงาม รวมทั้งคุณธรรมที่สำคัญนะครับ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อม ได้เจริญก้าวหน้า มาจนถึงครบ สิบห้า ปีในวันนี้ ผมในฐานะที่เป็นครูอาจารย์เก่าก็อยากจะให้กำลังใจ คณาจารย์ ให้กำลังใจ ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน และก็ให้เชิญชวนกันมาสร้างสรรค์ องค์ความรู้ต่างๆให้กำลังใจซึ่งกันและกันในการที่จะพัฒนาก้าวหน้าต่อไป ในสภาวะที่ประเทศชาติบ้านเมือง มีความยากลำบากในเรื่อง โควิด สิบเก้า นะครับ เราจะต้องปรับตัวในหลายรูปแบบเพื่อให้เกิด การเรียนรู้อยู่เสมอ ดังนั้น การที่ คณบดี ได้มีดำริที่จะให้มีการจัดงาน สิบห้า ปีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อมขึ้น ในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ในวันนี้นั้น เพราะฉะนั้น การที่เราจะมี การจัดงาน เพื่อทบทวนแนวทางต่างๆในการที่จะ พัฒนาการเรียนการสอน ย่อมเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ประเสริฐนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ก็ขอ ให้กำลังใจ ผู้บริหารคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อม ขอให้กำลังใจ คณาจารย์ในสาย สาขาวิชาการต่างๆของคณะ ให้มีกำลังใจในการที่จะช่วยกันสร้างสรรค์ ผลงานนะครับ
รองศาสตราจารย์ศิริชัยหงส์วิทยากรครับ ในฐานะผู้ร่วมก่อตั้ง คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อม เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็ได้รับเลือกให้เป็นคณบดีคนแรก นะในปีเดียวกัน นั้นวันนี้ ผมมีความยินดี ที่จะมา ร่วมงาน ที่คณะได้ คิดขึ้นมาว่าจะทำบุญ นะครบรอบพอดี สิบห้า ปี นะ ซึ่ง ก็ ความรู้สึกของผมก็เหมือนเพิ่งผ่านมาเมื่อวานนี้เนาะเพราะตอนที่ เราได้ร่วมกันก่อตั้งคณะเนี่ย ได้ทำงานกันค่อนข้างหนักทีเดียว ตอนที่เรา จัดตั้งคณะเนี่ยเราก็มีแผน แล้วก็ค่อยๆร่างหลักสูตรกันมานะครับแต่ว่าผมจำได้วัน ที่ผมเกษียณอายุนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วันนั้นเราเราก็ได้ร่างหลักสูตรคือคือร่างมาตั้งแต่ตอนจัดตั้งแล้วร่างหลักสูตรสถาปัตยกรรมศาสตร์หลักสูตรห้าปีปริญญาตรีนะครับ ได้เสร็จสิ้นพอดีในวันที่ผมเกษียณอายุผมจำได้เลย เนาะผ่านได้รับการอนุมัติให้เปิดหลักสูตรนักศึกษาที่ จบไปบัณฑิตที่จบไปนะส่วนใหญ่ก็ ประสบความสำเร็จนะครับ ในทุกสาขาโดยเฉพาะยิ่งสาขาแรกก็คือภูมิทัศน์หลักสูตรเทคโนโลยีภูมิทัศน์ นะครับ ก็ มีศิษย์เก่าที่ สำเร็จไปแล้วทำงานประกอบอาชีพอยู่ในวงการ ในระดับแนวหน้านะครับ ปีนี้ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต นะทุกๆท่านแล้วก็ ผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ ซึ่งก็ได้มาร่วมใน ในที่นี้ทุกคน ก็ในโอกาสนี้ก็ขอขอแสดงความยินดีเนาะ แล้วก็ ขอขอบคุณคณะ สถาปัตยกรรมศาสตร์นะ และออกแบบสิ่งแวดล้อม ที่ได้จัดจัดงานหรือฟื้นการจัดงาน สถาปนาคณะ ซึ่งตรงกับวันที่ห้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปีนี้ก็ ครบ สิบห้าปีพอดีอันนี้ก็เป็นงานที่ ถือว่าเป็นการทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมซึ่งเป็นพันธกิจอันหนึ่ง ที่คณะควรทำนะครับแม้กระทั่ง ถึงว่าสถานการณ์ตอนนี้เราก็ไม่ค่อยสะดวกเนาะ ในการเดินทางเท่าไหร่แต่ว่า ผู้ที่ได้รับเชิญนี่ส่วนใหญ่ก็จะแสดงความยินดีแล้วก็จะ ตอบรับในการมาร่วมงานของเรานะครับ นะและณโอกาสนี้ผมก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอให้อวยพรให้ งานของเราสำเร็จลุล่วงไปนะครับแล้วก็ความก้าวหน้าของคณะ คงจะมีต่อไปเรื่อยๆ ตัวผมเองก็ยังได้มีโอกาสที่จะมาช่วยในงานพิเศษสอนพิเศษแล้วก็มาช่วยดูแล นะครับทั้งคณาจารย์ทั้ง นิสิตนักศึกษา ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
ผมดีใจที่ได้เห็น การพัฒนาคณะมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เป็น ภาควิชาภูมิทัศน์และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สังกัดคณะผลิตกรรมการเกษตรสถาบันเทคโนโลยีการเกษตรแม่โจ้ในในสมัยนั้นนะครับ ผมโชคดีครับได้มีโอกาสบริหารงานให้กับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อม ในตำแหน่งรองคณบดีสองปี แล้วก็ตำแหน่งคณบดีแปดปี รวมแล้วก็เป็นผู้บริหารให้กับคณะสถาปัตย์ เป็นระยะเวลาสิบปี ตลอดระยะเวลาการบริหารงานก็ได้พยายามสร้างความเข้มแข็งให้กับคณะ โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง จากท่านอาจารย์อาวุโส จากศิษย์เก่า จากศิษย์ปัจจุบัน จากคณาจารย์ และก็บุคลากรของคณะ จนบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ในหลายประเด็น เช่นการเตรียมความพร้อมเรื่องของบุคลากรในการรองรับเป็นอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร ต่างๆ รวมถึง ได้พัฒนาทางด้านกายภาพของคณะเพื่อเตรียมความพร้อม ในการผลิตบัณฑิต นะครับ ให้เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพ ดังจะเห็นได้จากเรามีอาคารปฏิบัติการวิชาชีพ เรามีความพร้อมในด้านกายภาพในหลายๆเรื่อง รวมถึงด้านการเงินนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีอย่างน้อยนิด แต่เราก็มีความมั่นคงในระดับหนึ่ง เนื่องในโอกาสที่คณะจะมีอายุครบ สิบห้า ปีแห่งการสถาปนา ผมขอฝากแนวคิดการบริหารงานไว้ให้กับท่านผู้บริหาร ในยุคปัจจุบันนะครับว่าในการบริหารงานในวันนี้เนี่ยนะครับ มันมีปัจจัยที่จะเข้ามากระทบในเชิงบริหาร ในหลากหลายบางครั้งเราไม่ทันได้ตั้งตัว ผมขออนุญาตใช้คำคำหนึ่งนะครับที่ท่าน อธิการบดี มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ท่าน รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรพลทองมา ท่านใช้คำว่าเราควรจะบริหารภายใต้คำว่า globalization ก็คือการพัฒนาสู่สากลบนตัวตนของความเป็นเรา นะครับ เพราะฉะนั้น globalization ของคณะสถาปัตย์ ก็คือการพัฒนา ไปสู่สากลบนตัวตนของความเป็นคณะสถาปัตย์ของเรา และผมยังเชื่อมั่นนะครับว่าการพัฒนามุ่งสู่ความเป็นสถาปัตย์เชิงนิเวศ นะครับ ซึ่งเราใช้คำว่า ecological architecture น่าจะเป็นแนวทางการพัฒนาที่จะนำมาสู่ความยั่งยืนให้กับ คณะให้กับมหาวิทยาลัย แล้วก็ให้กับโลกใบนี้ได้ ในการพัฒนาที่ผมได้เรียนไปแล้วเนี่ยนะครับ เราจะพัฒนาบนจุดแข็งของหลักสูตร ที่เรามีอยู่นะครับ ซึ่ง ถ้าเปรียบคณะสถาปัตย์เป็นบ้าน เราก็จะมีเสาหลัก ที่เข้มแข็งอยู่ สี่เสาหลักด้วยกัน เสาหลักที่หนึ่งก็คือ เสาหลักที่เราเรียกว่าสาขาเทคโนโลยีภูมิทัศน์ เรามีความเข้มแข็ง เรามีความโดดเด่น เรามีอดีตที่น่าภาคภูมิใจกับสาขานี้มา ไม่น้อยกว่า สามสิบห้า ปี ถ้านับกันตรงๆก็จะประมาณ สามสิบเจ็ด ปีในปี หกสี่ นี้ เสาที่สองก็คือสาขาภูมิสถาปัตยกรรมก็ ยี่สิบห้า ปีเป็นเสา หลักที่สอง เสาต้นที่สามหรือหลักที่สามก็คือสาขาสถาปัตยกรรมศาสตร์ก็อายุมากกว่าสิบปีแล้ว ประมาณสิบสองปี และเสาที่สี่ก็คือเสาที่เราเรียกว่าบัณฑิตศึกษา ก็คือหลักสูตรปริญญาโทที่เรามีในสองหลักสูตรก็คือออกแบบและวางแผนสิ่งแวดล้อม แล้วก็หลักสูตรการวางผังเมืองและสภาพแวดล้อม ผมเชื่อว่าเราจะหาเสาหลักที่เข้มแข็งทั้งสี่หลักนี้ในสถาบันการศึกษาอื่นที่มีคณะสถาปัตย์นั้นไม่ง่าย เรามีความเข้มแข็ง เรามีจุดแข็ง เรามีความได้เปรียบในเชิงพื้นที่ ผมคิดว่าหากเราบูรณาการโดยนำจุดแข็ง ของเสาหลักทั้งสี่ด้าน มาบูรณาการในทุกด้านนะครับ ทั้งการเรียนการสอนการวิจัยการบริการวิชาการ รวมถึงการผลิตบัณฑิตให้เป็นผู้ประกอบการที่ตระหนักต่อสภาพแวดล้อม ก็จะสร้างความยั่งยืนให้กับคณะ ให้กับมหาวิทยาลัย รวมถึงให้กับประเทศชาติและก็โลกใบนี้ต่อไป สุดท้ายนี้ ผมขออวยพรให้คณาจารย์ ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน บุคลากรทุกท่าน ของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อม ซึ่งเราอยู่กันแบบครอบครัวเราอยู่กันแบบพี่แบบน้อง จงมีความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เป็นกำลังสำคัญเพื่อการพัฒนาคณะของเรา ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
สวัสดีครับทุกท่าน ผม ผู้ช่วยศาสตราจารย์บรรจงสมบูรณ์ชัย เป็นอดีตคณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อม นะในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ถือว่าเป็น ประสบการณ์ที่ดีนะครับ ในการที่ได้ มาใช้ชีวิตอยู่ในมหาลัยแม่โจ้ ทั้งในฐานะที่เป็น ศิษย์เก่านะครับ ในหลักสูตรเทคโนโลยีภูมิทัศน์ด้วยนะครับ แล้วก็ได้เข้ามาเป็น ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ของ อาจารย์ท่าน ที่เป็นผู้สร้างนะครับ คณะสถาปัตย์ขึ้นมานะครับ ก็ถือว่า คณะนะครับมีความเจริญก้าวหน้านะครับ เติบโตมาเป็นลำดับนะครับ หลังจากที่มี นักศึกษากลุ่มแรกนะครับ เข้ามาเรียนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นนักศึกษาเกษตรครับก็ไม่คิดว่าในแม่โจ้นะครับจะมีหลักสูตรเทคโนโลยีภูมิทัศน์เกิดขึ้นหรือที่เราเรียกว่า landscape เนี่ยนะครับก็ก็ทำให้ มีการ เติบโตมาเป็นลำดับนะครับจนกระทั่ง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับเราก็ได้ตั้งคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อม นะครับแยกออกมาจากคณะผลิตกรรมการเกษตรนะครับซึ่ง การพัฒนาต่างๆเนี่ยนะครับก็ทำให้มีหลากหลายสาขามากขึ้นนะครับทั้งสถาปัตยกรรมหลักนะครับทั้งภูมิสถาปัตย์นะทางด้านการผังเมืองทางด้าน สิ่งแวดล้อมนะครับเราก็ผลิต ลูกศิษย์ลูกหาออกไปนะครับรับใช้สังคมนะครับจำนวนมากแล้วนะครับ สิ่งที่ ผมได้อยู่ในหลักสูตรเทคโนโลยีภูมิทัศน์เนี่ยนะครับก็ก็มองเห็นการเติบโตนะครับมาโดยตลอดแล้วก็คิดว่า สิ่งสำคัญนะครับในการที่องค์กรนะครับจะมีความสำเร็จได้เนี่ยผมคิดว่ามาจากสามส่วนสำคัญสำคัญเลยนะครับก็คือ การพัฒนาคณะ ต้องมาจาก คณาจารย์และบุคลากรนะเป็นสำคัญนะครับอันนี้ส่วนที่หนึ่งนะครับก็ช่วยกันผลักดันส่วนที่สองก็คือ ศิษย์ปัจจุบันนี่แหละนะครับนะการผลิต ลูกศิษย์หรือบัณฑิตของเราออกไปรับใช้สังคมที่มีคุณภาพแล้วก็ ผู้ประกอบการก็ดีหรือการออกไปสร้างงานสร้างอาชีพของตนเองจนมีชื่อเสียงนะครับ ก็จะทำให้คณะเรานะครับเป็นที่ ยอมรับแล้วก็สามารถเติบโตนะครับขยาย การพัฒนาออกไปได้ ส่วนที่สามเนี่ยคิดว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับก็คือศิษย์เก่าครับที่ ได้ออกไปประกอบวิชาชีพก็ดีนะครับไปสร้างผลงาน รับใช้สังคมต่างๆนะครับนั้นสามส่วนตรงนี้จะเป็นกำลังหลักนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะ ฝาก ความระลึกถึงนะครับบุคลากรทุกท่านนะครับว่า ใน โอกาสที่นะครับคณะนะครับมี การเฉลิมฉลองนะครับ ครบรอบ สิบห้าปีนะครับก็ จะขอ นะครับอาราธนานะครับคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่าน เคารพ นับถือนะครับช่วยปกปักรักษานะครับแล้วก็ ทำให้ คณะนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองถึงแม้ในยามที่ เราอยู่ในภาวะ ไม่ค่อยปกติเหล่านี้นะครับมีโอกาสได้พบเจอกัน ไม่มากนะครับแต่คิดว่า สิ่งสำคัญที่เราได้ทำงานร่วมกันนะครับร่วมกันพัฒนาตรงนี้นะครับก็จะทำให้ งานพัฒนาของคณะนะครับเป็นไป ได้ก้าวหน้านะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขแล้วก็ มีความเจริญในหน้าที่การงานทุกท่านครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดรโชวนันท์วานิชเลิศธนาสาร คณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ก็เป็นที่ภาคภูมินะครับ เข้าสู่ปีที่ สิบห้า นะครับ กับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมขออนุญาตย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ภาควิชาภูมิทัศน์และการออกแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ภายใต้คณะผลิตกรรมการเกษตร ตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ที่เราได้มีหลักสูตรเทคโนโลยีภูมิทัศน์เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็พัฒนาต่อเนื่องมาจนมีหลักสูตรภูมิสถาปัตยกรรมนะครับ และที่สำคัญอย่างยิ่งที่พวกเราทุกคนต้องรับรู้และจดจำในวันที่ ห้า พฤศจิกายนของสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นั่นคือปีที่เราได้สถาปนาให้มีคณะนะฮะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นในวันนั้นนะครับ ก็เข้าสู่ปีที่ สิบห้า นะครับ พูดง่ายๆว่า ทั้งการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนี้เนี่ยมันพัฒนาไปถึงขั้นหลักสูตรที่เกิดขึ้นใหม่ๆในอนาคตด้วยนะครับ แล้วก็การเรียนการสอนจำนวนบุคลากรที่เพิ่มขึ้น นักศึกษาอาคารสถานที่นะครับ แต่ก็มีสิ่งต่างๆที่ยังต้องผลักดันนะครับ และยิ่งต้องมุ่งมั่นที่จะพัฒนาฝ่าวิกฤตต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในปัจจุบันและอนาคตที่ถึงนี้นะครับ ผมเชื่อเสมอว่าเราจะก้าวต่อไปด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับ เพราะคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นเสมือนบ้านของพวกเราทุกคน ไม่มีใครที่จะสามารถดูแลได้นะครับ หากไม่มีคนในบ้านคอยช่วยเหลือสนับสนุนเสียสละเพื่อส่วนรวม และวันที่ ห้า พฤศจิกายนของทุกปีก็เป็นวันที่สำคัญและยิ่งใหญ่ของพวกเราทุกคนนะครับ ในการที่ทำให้บ้านหลังนี้ก้าวต่อไปข้างหน้า และเป็นความภาคภูมิของพวกเราชาวคณะนะครับ ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ทางคณะจัดโครงการคนต้นแบบนะครับ เพื่อสรรหานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่ศิษย์เก่านะครับ ปีนี้เป็นปีที่เขาเรียกว่าคณะร่วมกับทางหลักสูตรนะครับ ในการที่จะเฟ้นหานะครับพี่ๆศิษย์เก่าที่ผลมีผลงานที่โดดเด่นเป็นที่ยอมรับของสังคม นะครับ เราก็นำมา มอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับพี่ๆเหล่านั้นในปีนี้นะครับ เป็นปีแรกที่เราเริ่มจะระดมแล้วก็สะสมพี่ศิษย์เก่าที่มีผลงานโดดเด่นเหล่านี้นะครับ ครับ ก็ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้บริหารบุคลากร นักศึกษา พี่ๆศิษย์เก่า และที่สำคัญยิ่งคือผู้ประกอบการที่ร่วมสนับสนุนกันอย่างต่อเนื่องนะครับ และช่วยกันสร้างบ้านหลังนี้มาจนถึงปัจจุบัน นะ คิดว่าจากนี้ต่อไปนะครับ เราจะก้าวไปพร้อมๆกันด้วยความเข้มแข็งให้คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นหนึ่งในสถานที่สร้างนักออกแบบที่ดีสู่คนต้นแบบนะ และเป็นที่ยอมรับของสังคมและประเทศชาติต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ